รายงานผลการดำเนินงาน ระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาเพื่อประกันคุณภาพ IQA Award 2565 โรงเรียนน้ำเกลี้ยงวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร ตั้งอยู่เลขที่ 58 หมู่ 5 ตำบลน้ำเกลี้ยง อำเภอน้ำเกลี้ยง จังหวัดศรีสะเกษ บริหารงานโดย นายสุชาติ เทสันตะ ผู้อำนวยการโรงเรียนน้ำเกลี้ยงวิทยา และนายทวีศักดิ์ งามแสง รองผู้อำนวยการโรงเรียนน้ำเกลี้ยงวิทยา มีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น 43 คน โรงเรียนน้ำเกลี้ยงวิทยา เป็นสถานศึกษาขนาดกลาง มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 660 คน จัดการศึกษาโดยใช้หลักสูตรเกณฑ์กลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2560 โดยวิเคราะห์ความแตกต่างของผู้เรียน ชุมชน บริบทของโรงเรียน และแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลก เพื่อพัฒนาการจัดการศึกษาให้บรรลุตามวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าประสงค์ โรงเรียนมีการดำเนินงานด้วยองค์ประกอบของการดำเนินงาน การกำหนดเป้าหมายมาตรฐานคุณภาพ การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน ประเมินความสำเร็จตามมาตรฐาน นำการเปลี่ยนแปลงสู่สถานศึกษา และสร้างคุณค่าแก่วงวิชาการ เกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยใช้รูปแบบการบริหารจัดการศึกษาภายใต้กรอบ NKWS 4D Model ในการขับเคลื่อนองค์กรสู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อให้บรรลุเป้าประสงค์ของระดับมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีนักเรียนเป็นศูนย์กลางของการพัฒนาผ่านกระบวนการบริหารจัดการเชิงระบบตามวงจร PDCA ผ่านการมีส่วนร่วม 5 ขั้นตอน ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมประเมินผล ร่วมพัฒนา และร่วมชื่นชม จัดทำผลการวิเคราะห์เชิงระบบการประกันคุณภาพการศึกษา ซึ่งโรงเรียนได้มีการดำเนินการการพัฒนาดังต่อไปนี้ N Network การสร้างเครือข่ายกับโรงเรียนในเขตพื้นที่บริการ ชุมชน หน่วยงานท้องถิ่น เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ นักเรียนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เกิดความเชื่อมั่นในศักยภาพของโรงเรียน ที่จะสามารถขับเคลื่อนพัฒนาผู้เรียนได้อย่างมีคุณภาพ K Knowledge การสร้างความรู้ นำไปสู่การประกอบอาชีพสุจริต และเป็นคนดีของสังคม ครูมีกระบวนการพัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพ โดยมุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ของนักเรียน และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ให้ได้ต่อยอดความรู้ และสร้างอาชีพในอนาคต W Willingness คือความเต็มใจและตั้งใจปฏิบัติ ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ตั้งใจปฏิบัติงานด้วยความมุ่งมั่น ทุ่มเท มีส่วนร่วมทำให้กระบวนการทำงานมีประสิทธิภาพ S Sufficiency Economy คือการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติ ผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติ ทั้งในด้านการบริหารจัดการองค์กร การส่งเสริมบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การเรียนการสอน จัดแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในห้องเรียน และภายนอกห้องเรียน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อย่างเหมาะสม คุ้มค่า และเกิดประโยชน์ต่อการจัดการเรียนการสอน มีการขยายผลสู่ชุมชน ทำให้เกิดการพัฒนา และต่อยอดทั้งในรูปแบบผลิตภัณฑ์ และนวัตกรรมการผลิต 4D นักเรียนดี ครูดี ผู้บริหารดี โรงเรียนดี จากรูปแบบการบริหารจัดการดังกล่าว ทำให้โรงเรียนมีผลงานเชิงประจักษ์ดังนี้ รางวัลระดับคุณภาพดีมาก บริษัทสร้างการดี ระดับมัธยมศึกษา ผลิตภัณฑ์สลัดโลต้องไฮโดรโปรนิก การประกวดแข่งขันกิจกรรมการเรียนรู้ ภายใต้โครงการสร้างเสริมคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริตระดับภูมิภาค ปีงบประมาณ 2565 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัล IQA Award ประจำปีการศึกษา 2564 รางวัลชมเชยประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง ประกาศ ณ วันที่ 18 มกราคม 2565 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลโรงเรียนต้นแบบ โครงการโรงเรียนหมู่บ้านศีลห้า ตามรอยพ่ออย่างพอเพียง ระดับเพชร เขตพื้นที่การศึกษา จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เข้าร่วมการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร ครั้งที่ 69 ประจำปีการศึกษา 2562 ได้รับรางวัล 32 เหรียญทอง 22 เหรียญเงิน 11 เหรียญทองแดง และเข้าร่วม 5 รายการ เป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันระดับชาติ 2 รายการ ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันแกะสลักผักผลไม้ ม.1 ถึง ม.3 และได้รับรางวัลเหรียญทอง การประกวดโครงงานอาชีพ ม.4 ถึง ม.6 ในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ จังหวัดร้อยเอ็ด ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 การแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลชายหาด กีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 38 รอบคัดเลือกตัวแทนภาค 3 ศรีโคตรบูรณ์เกม การแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 38 รอบคัดเลือกตัวแทนภาค 3 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในการแข่งขันกีฬานักเรียน สพม.ศรีสะเกษยโสธรเกม ครั้งที่ 10 ปีการศึกษา 2565 ได้รับรางวัลชนะเลิศ กีฬาวอลเลย์บอลชายหาด รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีชาย ได้รับรางวัลชนะเลิศกีฬาวอลเลย์บอลชายหาด รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีหญิง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กีฬามวยไทยสมัครเล่น รุ่นน้ำหนักไม่เกิน 45 กิโลกรัมชาย ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง กีฬาวอลเลย์บอล รุ่นอายุไม่เกิน 15 ปีชาย ได้รับรางวัลชนะเลิศกีฬาวอลเลย์บอลชายหาด รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีชาย ในการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษา ประจำปีการศึกษา 2565 กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา จะเห็นได้ว่าการบริหารงานของนายสุชาติ เทสันตะ ผู้อำนวยการโรงเรียนน้ำเกลี้ยงวิทยา สนับสนุนบุคลากรให้พัฒนาตนเอง และส่งเสริมนักเรียนในด้านต่างๆ จนเกิดผลตามที่กล่าวมา เพื่อมุ่งสู่มาตรฐานสากล เราจะส่งเสริมนักเรียน พัฒนาบุคลากร พัฒนางาน พัฒนาองค์กร ให้มีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผลสูงสุดต่อไป